สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับรายการ What's in my
แบ
bag
ยังไงดีคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราพกอะไรมาทำงานกันบ้างน้องฝนพกอะไรมาบ้างคะ
เริ่มอย่างแรกเลยค่ะ เอากระเป๋าตังค์
โอเค
นี่ของหนูสีชมพูหวานหวาน
สีอมค่ะแบบว่าบอยๆนิดนึงนะคะแล้วก็
แต่ต้องเปิดไมค์พูดต่างๆเราต้องเสียง
สิ่ง ไม่ต้องค่ะไม่ต้องอายเขาแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือ
หนึ่งเครื่องไม่พอต้องมีสองเครื่องเนาะโอเคต้องมีสองเครื่องนะคะ
นี่คนอะไรพกมาต้องสองเครื่อง
นั่นน่ะสิคะกิ๊กก็ก็อยากก็เยอะเนาะแล้วก็
อย่างต่อไป อะไรอะไร เราไม่มี
อืม แล้วก็กุญแจรถน้องฝนมีอะไรคะ
เอ่อหูฟัง
หูฟังโอเคแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ
ไหนหูฟัง
หูฟังหูฟังนะคะมีหลายกระเป๋าค่ะอุ้ยมีหรือเปล่าเอ้าหายไปไหนวะโอ้อยู่นี่หูฟังนะคะหูฟังแล้วก็วิตามินนะคะเพิ่มความสวยความปังนะคะ
หูฟังค่ะ ก็เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง
หมวดเครื่องสำอางของเราก็มีนะคะ
แป้งพับค่ะ อันนี้
อันนี้จะเป็นแป้งพับนะคะของ Bobbi Brown ค่ะ
แล้วก็ลิปสติก
ลิปสติกพี่น้องพี่น้องนะคะต้องเหมือนกันนะคะ
ป๊อปปี้บาร์เหมือนกันนี่ เหมือนกัน สีสี
สี
สีคล้ายกันมาก
สีก็จะคล้ายๆกันนะคะ
ดูโอ
สีก็จะคล้ายๆกันนะคะแล้วก็
ลิปสติกอีกหนึ่งแท่ง
ลิปสติกอันนี้ของ Intudy นะคะ
โอ้ยอีกนิดเดียวได้กระเป๋าเครื่องสำอางเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
น้ำหอมสเปรย์แอลกอฮอล์พกไว้ฆ่าเชื้อ
ต้องไว้ แก้ปวดหัวเวลาทำงานทำไมมันเยอะมากเลย
สายชาร์จแบตขาดไม่ได้
สายชาร์จแบตก็ขาดไม่ได้นะคะ
เผื่อแบตหมด
เรื่องจริงเรื่องจริง
สายชาร์จแบตแล้วก็ฮัลโหลที่ม้วนผมค่ะระหว่างเรา
ทำยังไง
เอาล่ะก็อย่างเงี้ยค่ะระหว่างเราขับรถมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนจะถึงแบงค์เนาะอุ๊ยเยอะแยะมากเลยอะค่ะ
น้ำหอม ไว้เติมระหว่างวันพกง่ายๆ อันเล็กๆค่ะ ไม่ต้องพกขวดใหญ่
แล้วก็อันนี้นะคะที่
สองขวดสองกลิ่น
อันนี้ที่ขาดไม่ได้นะคะ
กาวิคอน
คาบิสคอนค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเรามีโรคประจำตัวแล้วก็อันนี้คือเหนือสิ่งอื่นใดคือพกมาเพื่อที่จะมาตัดมันหลวมมากค่ะ
วันนี้ของเยอะมาก
วันนี้ของเยอะมากแล้วก็มีกุญแจห้องนะคะกุญแจคอนโดนะคะ
ไหนกุญแจคอนโด
นี่ค่ะ
คีย์การ์ด
คีย์การ์ดแล้วก็กุญแจกุญแจค่ะ
มิกกี้เมาส์
ใช่ค่ะ
อุ้ยพกเป้มาเถอะแบบเนี้ย
แล้วก็ลูกอมค่ะ
โอเล
ก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่พกมาประมาณนี้ค่ะ
หมดหรือยังคะ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
เอิมก็น่าจะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
เอาหมด
ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมออกจากบ้าน ก็ไม่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปใช่ไหมคะ สองใบ
ก็จำเป็นทุกอย่างขาดไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทั้งหมดนี้แหละค่ะ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ออกจากบ้านไม่ได้ ใช่ไหม โอเค จบแล้ว
จบรายการ
จบรายการรีวิว
วันนี้อาจจะแบบพกของมาแค่นี้
ใช่ เดี๋ยวมาดูรอบหน้าเราจะพกอะไรมาบ้างนะคะ
ก็เป็นกระเป๋าลากไปเลยค่ะ
ใช่ อาจจะเป็นกระเป๋าลากแล้วก็ถือมาเลยเนาะ
วันนี้ก็ฝากรายการ What in my bag ด้วยนะคะ ฝากกดไล
ไลค์กดแชร์แล้วก็
ค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
subscribe ด้วยนะคะ